สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พามากินซูชินะครับ แดนปลาดิบ ของแท้ครับต้นตำรับครับ นี่ครับสีสันครับพี่น้องครับ หลากหลายอย่างครับ
ไข่ปลาค่ะ
อืม มีทั้งสุกทั้งดิบพี่น้อง มาครับนี่ครับ ทีมงานสาวๆ
ทีมงานเพจต้องลองค่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ นี่ครับ ผลงาน
เขาดัง
นี่ครับพี่น้องครับ สวยๆครับ
กินโชว์ไหม
เอาทำยังไงพี่นัท
<laughs> เอาก้อนนั้นเลยที่รัก
เอากินโชว์เพิ่นเบิ่ง
ของแท้บ่เว้าหลาย มันเจ็บคอ
<laughs> นี่ครับวาซาบิ
วาซาบิค่ะ วาซาบิ เขาต้องคุยคุย โอ้ย บ่าวเฒ่ากับบ่าวเฒ่าเถอะงานนี่ ต้องลอง
อ้อม อืม เป็นไงครับ น้ำตาแตก <laughs> อ๋อ เป็นไงครับ ถือว่า มากินต้นตำรับต้นฉบับของปลาดิบ
ความรู้สึกคือหยำกระเทียมไหมค่ะ หยำกระเทียมหัวหนึ่งแบบว่าเราก็บอกว่าได้ น้ำตาแตกเลยบอกซื่อๆแซ่บ
ครับ กำลังสั่งมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ สดๆครับปลาดิบสดๆนี่ครับพี่น้อง
อันนี้ก็ชาของแท้นะคะ
เขาปั้น นี่ครับ มีน้ำชาติ
น้ำชา น้ำชา
น้ำใบชาญี่ปุ่นนะครับ
นี่ ชาเขียวญี่ปุ่นของแท้ หอมมากค่ะ หอม
นะครับ อันนี้เขาสั่งเนาะ นี่เขาสั่งจากนี่ละก็สิมาไหลมาตามร่างบรรยากาศภายในร้านนะครับ
อันนี้เรียกว่ารางรถไฟ
ร้านรถไฟ
รถไฟ
บรรยากาศภายในร้านนะพี่น้องครับ
แม่กินอันนี้ก็ไม่เคยกิน พี่อะมา
คนก็
อันนี้มันเป็น
ถือว่าเยอะนะครับ
บ่คาวเด้บ่ ลองสิละ
ธรรมดา
ธรรมดา
กรึบกรึบนิ่มดี นั่นแหละมันจะเป็น
นั่นล่ะ บ่คาวบ่คาวลองชิม บ่มีกิน บ่มีกิน กินมั่ง กินเบิ่ง ชิมชิมชิม
อันไหนครับ
ไข่ปลา
ปลานี่
ไข่ปลา ไข่ปลาไข่ปลาคาเวียร์
ไข่ปลา อืม
สดมาก
บ่คาว เพราะว่ามันสดเนาะ
สดมาก
มาเลยครับพี่น้องครับ กินนำกันครับพี่น้อง
ปลาแบบน้ำทะเลลึกอ่ะ
เอาทั้งนี้กินอ้างพี่น้องไงครับยังไง
บ้านเขา กินโชว์นะคะกินโชว์เนี่ยเพจต้องร้องอาจิ๊บคนละคำ
คำใหญ่
ให้น้องสาวเรากินโชว์หน่อยอ่ะ
อ้าว
ๆเอาอันนี้ก็ได้
เอาไปลงเพจทั้งบ้านจะได้เบิ่งนำ
คนละคำ อืม
แล้วคำใหญ่ๆแซ่บ
เอาคำใหญ่ๆเลย
ครับ
ๆวันนี้ก็ขึ้นสมอง
<laughs>
อันนี้มันเข่ามาได้พี่รักเอาเอาปลาไปก่อน
กินคำใหญ่ๆอ้างเพิ่นแหม่เพิ่นอยากน้ำเฮาแหม่
ตาแตกเลย
เข่าน้ำไทย
ต้องลองต้องลอง
ขึ้นดังขึ้นดังขึ้นดัง <laughs> ของแท้ขึ้นสมอง
น้ำตาแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดสุดยอด
ตาพี่มัวเลย
ปลาสดมาก
น้ำตา
ครับพี่น้องครับ สดสดครับสดสดครับ
ที่มัน
พอกล้องอยู่ตรงนี้
คำนี้นะครับ
ที่รักเอาเอาเอาไอติมมั้ง
เอาเลยกี่แบบ สั่งเลยว่ากันสั่งเลย
พี่แมงกินไหม ฮะ อันนี้เนาะ ที่รักเบาเหรอ
เดี๋ยว
ไอศกรีม
นั่งดูก่อนแป๊บนึง
ตรงท้ายเนี่ย
มันถึงคอแล้วอ่ะ
เนี่ยกินน้ำกันอะไรเนี่ย
ครับครับ
เพราะอันนี้กินยัง
นี่เนาะพี่แมง
เอาไหม อร่อย อร่อย งั้นกินแล้วอันนึง
แมนอันนั้นแซ่บ
พี่น้องเบิ่งกัน นี่ครับพี่น้องครับ
ว้าว
ไข่ปลา
แต่ปลาข้าวเป็นไง
ไข่ปลาแซลมอน
แต่ปลาแซลมอนเหรอ
แซ่บ
จิ้มวาซาบิหน่อยนึง ความนัวครับพี่น้องครับ
ปลาแซ่บ อันนี้อะไรพากันเอาทิ้ง
จ้ะมันเป็นอันนั่นหรือเปล่า เนย
โอ้อันนี้ข้าวหน้าหมูจิ๊บ
แยม
เขายังไม่กินอย่างว่าหอย
กุ้งทอด
อุ้ยห่อเลยพ่อ ห่อสาหร่าย
ถ้ากุ้งทอดมันเหมิดเนาะมัน เมนูแนะนำ ไข่ใหญ่ โอ้ยขึ้นจมูก เวลามันขึ้นเนาะตาเนี่ย
เราเป็นตึกแล้วนะคะ จิบจังแม่
ตั้งแล้ว มันไปแล้วเนาะพี่เนาะ
ไม่เข่ากล้อง มือสั่นของขาดเหรอ ยังหมวกเนี่ยนั่นเหมือนปิดเลย ทำไมผู้ชายบ้านนี้ถึงกันคิ้ว
ใจพี่นี่เหรอคะ
นั่นแหละแม่คนนั่นแหละเหมือนทำสีผมเลยเนาะผู้ชายนะ จมูกโคตรงามเลยอ่ะ
อันนั้นหอยหรือเปล่าน่ะ
เออจี๊บเอาเรายังไม่กินหอยเลย
เอาสิพี่หยิบเลย
โยซูตะลากิมา
ใหญ่มาก
ความใหญ่
มันใช่หอยไหมพี่
ๆใช่
ใช่ไหม
เอาเอาไปขึ้นพนักงานอยากอายขึ้นค่ะ สั่งปลาไหลแบบนี้ให้หน่อย
ไหน
เนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ย โอ้ย่างหนากินเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ของจิ๊บมาแล้วสีม่วง เนี่ยจิ๊บเอาแบบนี้เด้อ
อ๋อปลาไหล คือบ่มี
ปลาไหลย่าง พ่อถ่ายอันนี้หน่อยยังน่ากิน
อันนี้เหรอพี่แมง
ปลาไหลโตบย่างเลยแพงที่สุดเลยด้วยนี่
อันไหนต่อ ในปลาไหล
คือบะหมี่ เอ้า มาแล้ว
มาแล้ว
นะครับ ของที่สั่งมาแล้ว
ไอศกรีม
ของที่สั่งมาแล้ว ไอศกรีม
ของเราสังเกตของเราจะเป็นสีม่วงนะคะเนี่ยเราอย่ามานอกนะคะ
โอ้โห
เป็นไง
สีสัน
ของน้องไม่ใช่ของพี่
พี่ไม่กินของหวานนะ
โอ้โหครับสีสันน่ากินมากครับ
ใช้ได้ขนมหวาน
เอาช้อนใหม่ไหม
ตอนซุปตา
ไหนอะปลาไหล
ตบตัวด้วยของหวานเลยดีกว่านี้
เอาประทันได้อิ่มกับซังแล้วก็อยากกินปลาไหลปลาไหลกับหอยอ่ะ
นี่เด้
สั่งให้พี่แนทอีหยังปลาปลาเมื่อกี้
ปลาไหล
เอาสองเหรอ
ไม่ไม่เอาอันเดียว
ข้าวหน้าปลาไหล
ฮะ
มันมีอันเดียวเหรอ
มันมีอันเดียวคำเดียว
โอ้
ก็สั่งสองไง
ข้าวหน้าปลาไหลราคาสามร้อยเยน
นี่ไงกุ้งทอดใช่ไหมพี่แมง
สั่งไว้
ไม่ปูอันนั้น
อ๋ออ๋อ
เมื่อกี้เอาทูน่าเมื่อกี้น่ะจิ๊บ
ไหนพี่ก็มาอยู่
ของเราสีม่วงนะคะ สีม่วงเรารอก่อนนะคะ นี่มาแล้ว
นี่ครับมาแล้วครับข้าวหน้าปลาไหลครับ ต้นตำรับครับ
มาแล้ว
ปลาไหล
ว้าว
โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับ
สดๆใหม่ๆเล
สดๆมาแล้วครับ
ย
โอ้โห
อ่ะ
นี่
บอพี่รักกับพี่หวานเลย
พี่รักกับพี่บาย
เป็นไงครับ
เห็นไหมคะ
สีสันครับพี่น้องครับแหม
อย่าหัวเรื่องขิงดองพี่ก็ไม่ทักเลย
โอ้
พี่ก็ลืมสนิทเลย
สุดยอดครับสุดยอด กินพร้อมกับขิงดองครับมีขิงดองพร้อม
ผมว่า
ใช่ นี่ อันนี้คือแก้เลี่ยน
แกเลี่ยนครับ
เขากินเบิดเนี่ยเขาไม่ได้กินกับ
มาอีกแล้วครับ
ว้าวพี่สลัดกินได้
อันนี้คือ สลัดข้าวโพด
วิธีคนจะจอยดิ
อันนี้คือ
ทูน่า
พี่มิลี
ทูน่า
แบ่งคนละคำ ช่วยกัน
อื้อฮือ
เอามาลงเรือลำเดียวกันแล้ว
<chuckles>
วันเดียว
หลังๆเริ่ม
นิ่งกันเนี่ยพี่น้อง
เออ เริ่มเหมือนมีหยังก่อ
หักกัน
เริ่มฮักกันหลังๆเริ่มฮักกันนะครับ
ตอนแรกก็คือเนื้อย่างมันเท่าละพี่น้อง
ฮะ
<chuckles>
กินดองไงยังบ่สนเนาะ
อันนี้มันช่วยท้องเราต้องกินมันช่วยขับลม
แซ่บ
กินเล่นก็ได้อร่อยดี
โอ้โฮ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 
แต่ยังมา
ยังไม่สุดครับวันนี้ไปเรื่อยครับ
ใช่เขาร้านนี้เขาจริง จนสมองปี๊ดเนาะ
สู้ตาย
เนาะ นำนำ
โอ้ยปลาไหลโตเป็นหมื่นเนี่ยค่ะต้องกินได้นี่ โตเป็นหมื่น
เดียวไหม กินกับขิงดอง
โอ้ย
กินหวานแล้วกินข้าวไปไหน
โอ้ยข้าวมันเงี้ยค่ะ มันถึงน้ำแล้วมันเงี้ยทำไงเนี่ย
อือฮึ
กินทดแทนเรื่องขิงดองเอาลืม เออ มาแล้วพี่สลัดข้าวโพดกับทูน่า
อื้อฮือ
ส่วนสีหาพ่อก็จะ
น้ำลายแตก สุดยอดครับเอาละครับพี่น้องครับ กินนำกันครับกินนำกัน
สิกินเพื่อเด้อจ้าอยู่บ้านก็กินป่นปลาเพื่อน้ำเด้อ <laughs> กินฮอดป่นคือเก่าล่ะกับส้มผัก
เดี๋ยวสิมี คลิปต่อไปมาให้ชมเรื่อยๆนะครับเนาะ คลิปนี้ขอสวัสดีครับอ้าวส่งท้าย
ส่งท้ายอันนี้ไข่ปลานะคะ
กินเทิง
เริ่มบ่ปล่อยของมาแล้ว
กินแล้วก็น้ำตาไหลมันเป็นจั่งใดเหรอดีใจหรือว่า
เริ่มบ่ปล่อยของ
เป็นจั่งใดก่อ ผู้ใดกินไปก็น้ำตาแตกไหม
บอกเลย
ปลื้มตันใจตื้นตันใจหรือว่าจั่งใดซั้นเดะ <chuckles> เอาละครับ ไปเรื่อยครับ
อันไหน
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ